สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเลอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงวิชาการอ่านเพื่อชีวิต เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เด็กๆได้ไปอ่านบทอาขยาน บทร้องเล่นที่ครูเลเคยพาอ่านบ้างหรือเปล่าคะ เด็กๆ อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะ เราจะได้อ่านคล่องนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะไปอ่านบทอะไรนั้น ตามครูเลไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีบทร้องเล่น ขอบใจ มาให้น้องๆได้ฟังกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ ฟังกันเลย
ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกันฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปันฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกันฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพันฉันฉันเธอเธอ
ได้ฟังแล้ว เรามาลองอ่านออกเสียงกันบ้างนะคะ
ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกันฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปันฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกันฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพัน ฉันฉันเธอเธอ
เรามาลองอ่านออกเสียงกันบ้างนะคะ
ขอบใจเธอให้แก่ฉัน พวกเราแบ่งกันฉันให้แก่เธอ ของกินของใช้ต่างอาศัยกัน พวกเราแบ่งปันฉันฉันเธอเธอ ขอบใจเธอได้ช่วยฉัน พวกเราช่วยกันฉันได้ช่วยเธอ ของหนักก็เบา เพราะเราช่วยกัน ด้วยความผูกพัน ฉันฉันเธอเธอ
หลังจากดูวิดีโอจบแล้วเด็กๆสามารถตอบครูเลได้หรือเปล่าคะว่าได้ข้อคิดอะไรจากบทร้องเล่นขอบใจ อ่าได้รู้จักการแบ่งปันการมีน้ำใจใช่ไหมคะเด็กๆถ้าทราบแล้วอย่าลืมนำไปปฏิบัตินะคะเด็กๆจะได้เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่และของเพื่อนๆของครูเลด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูเลก็หวังว่าเด็กๆจะไปฝึกฝนการอ่านให้คล่องเลยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ครูเลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย